ค่ะไปที่ประเด็นต่อไปนะคะเป็นเรื่องราวของจับกุมเครือข่ายยาเสพติดค่ะท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะร่วมกับภูธรตำรวจภาค 2 แถลงข่าวจับกุมเครือข่ายยาเสพติดยึดทรัพย์สินได้มูลค่ากว่า 70 ล้านบาทนะคะโดยในข่าวนี้มีภาพตอนบุกจับกุมด้วยค่ะ ที่ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรภาค 2 นะคะท่านพลตำรวจเอกรออิงคไพโรจน์นะคะท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติร่วมกับท่านพลตำรวจโททิติแสงสว่างนะคะ ซึ่งท่านก็เปิดปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายเครือข่ายยาเสพติดกลุ่มสิทธิชัยค่ะหรือที่รู้จักกันในวงการก็คือต้นมานะดีจำนวน 16 เป้าหมายด้วยกันในเขตพื้นที่จังหวัดชลบุรี 13 เป้าหมายนะคะแล้วก็ นครปฐม 1 เป้าหมายประจวบคีรีขันธ์ 1 เป้าหมายเรียกได้ว่ามีการแบบบุกจับกุมกันแบบกวาดล้างเลยทีเดียวนะคะ ก็ยึดทรัพย์เช่นอสังหาริมทรัพย์ยานพาหนะและสิ่งปลูกสร้างทั้ง 3 พื้นที่รวมมูลค่าจำนวนทั้งสิ้นนะคะอยู่ที่ 72 ล้านบาท 586,898 บาทค่ะ ซึ่งสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 29 เมษายน ปี 2563 ที่ผ่านมานะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หนองขามได้จับกุมนายวีรยุทธ์หรือวัดประชุมสายพร้อมกับของกลางยาไอซ์จำนวนอยู่ที่ 10.6 กิโลกรัมยาบ้าอยู่ที่จำนวน 51,800 เม็ดคีตามีนนะคะอยู่ที่ 1 กิโลกรัมแล้วก็ขยายผลนะคะจับกุมไปที่นายพานุพงศ์หรือตุ๊อุ่นประดิษฐ์พร้อมกับพวกรวม 4 นายค่ะซึ่งเป็นผู้ร่วมขบวนการในข้อหาการสมคบและสนับสนุนตามพรบของมาตรการนะคะ ต่อมาในวันที่ 29 ตุลาคมค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตรวจค้นยึดทรัพย์เครือข่ายแก๊งเหลือเชื่อได้เพิ่มเติมอีกเป็นจำนวนเงินกว่า 15 ล้านบาทซึ่งระหว่างการสืบสวนจับกุมนะคะเมื่อวันที่ 14 กันยายนที่ผ่านมาก็จับกุมนายณัฐพงษ์หรือเบียร์พร้อมด้วยยาบ้าจำนวน 1,815 เม็ดนะคะแล้วก็มียาไอซ์จำนวน 57 กรัม และเมื่อวันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมาค่ะจับกุมนายชวริตหรือก้อพร้อมด้วยของกลางซึ่งเป็นคีตามีนนะคะจำนวน 10.5 กรัมและต่อมาวันที่ 27 กันยายนปีที่ผ่านมาตำรวจสภ.เมืองชลบุรีค่ะก็จับกุมนายสุภวิทย์หรือไก๊กัวหาพร้อมด้วยของกลางยาบ้าจำนวน 787,000 เม็ดยาไอซ์จำนวน 1 กิโลกรัมยาคีตามีนจำนวน 7 กิโลกรัมและอาวุธปืนสงครามนะคะหรือว่าอาก้าแล้วก็จับกุมเป้าหมายบุคคลเพื่อดำเนินการจับกุมและตรวจยึดทรัพย์สินตามประมวลกฎหมายยาเสพติดปีพุทธศักราช 2564 ค่ะ ซึ่งผลปฏิบัติการนะคะสามารถจับกุมรวมแล้ว 6 รายด้วยกันและล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ 1 มีนาคมก็คือเมื่อวานที่ผ่านมาทางตำรวจชุดสืบภาค 2 ก็นำหมายศาลเข้าตรวจค้นนะคะที่บ้านเลขที่ 119/174 หมู่บ้านกศิราหมู่ 5 ตำบลห้วยกะปิ อำเภอเมืองชลบุรี ซึ่งเป็นบ้านของนายสิทธิชัยหรือต้นมานะดี ซึ่งเป็นผู้ค้ารายสำคัญค่ะ เข้าไปจับกุมนายเกริกชัยรักวงวานอายุ 34 ปี และนางสาวภาวินีเขาเขียว อายุ 36 ปี ซึ่งเป็นเครือข่ายยาเสพติดของนายสิทธิชัย ก็สามารถยึดทรัพย์สินไว้ได้จำนวนมากนะคะ ซึ่งทรัพย์สินที่ยึดได้นั้นก็เป็นเงินที่ได้มาจากการค้ายาเสพติด และเอาไปซื้อนะคะ หรือว่าเป็นการฟอกเงินยาเสพติดนั่นเองค่ะ